และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน Over Top Up เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเกม Moonlight Scatter Dark Gamer ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้ว ชื่อเกมว่า ragnarok idle adventure นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกม IP นะครับเครือของ Ragnarok นี่เองแหละท่านผู้ชมครับ แต่ว่าในรูปแบบของตัวเกมเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่ใช่แนว MMORPG อีกต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นเกมแบบว่าแนว Idle นะครับ ซึ่งมันเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับวัยทำงานหรือว่าใครเนี่ยไม่มีเวลาอยู่จอเป็นเวลานานๆครับ เพราะว่าในเรื่องของระบบภายในของตัวเกมเขาเนี่ยก็จะทำการฟาร์มทรัพยากรแล้วก็รวมไปถึงครับเก็บระดับเลเวลให้กับเราเนี่ยแบบอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่สนใจในส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการแปะเอาไว้ให้ครับที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอเลยก็แล้วกันนั่นเองครับและถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็เชิญรับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศตัวเกมครับแล้วก็รวมไปถึงครับระบบเบื้องต้นภายในของตัวเกมมันบ้างนะครับก็ซึ่งแน่นอนแหละท่านผู้ชมมันเนี่ยก็จะทำการฟาร์มกับ monster ให้กับเราแบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากที่จะทำการครับได้ในส่วนของไอเทมที่ว่ามันเนี่ยจะดีกว่านี้นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มครับท้าต่อสู้กับบอสได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละท่านผู้ชมครับว่าทุกๆครั้งนะครับที่ว่าเราเนี่ยทำการเคลียร์บอสไปได้ครับเราเนี่ยก็จะสามารถครับไปอยู่ชั้นที่สูงขึ้นครับซึ่งมันเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับครับในส่วนทรัพยากรเนี่ยที่ดีขึ้นกว่าชั้นที่แล้วนั่นเองนะครับส่วนนี้ล่ะท่านผู้ชมก็น่าจะเป็นในเรื่องของรางวัลการเช็คอินนะครับเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของอีเวนต์นะครับเห็นไหมมี login รับรางวัล login แจกรางวัลนะครับส่วนนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ครับในการรับเนี่ยการ์ด MVP นั่นเองของบอสนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเวอร์ชันนี้ก็ยังจะมีในเรื่องของระบบธาตุแล้วก็รวมไปถึงครับระบบการฝังเนี่ยในเรื่องของการ์ดต่างๆด้วยนั่นเองนะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยพอเราท่านผู้ชมเนี่ยทำการดาวน์โหลดมานะครับในทางระบบเนี่ยจะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกครับว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวละครผู้ชายหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเล่นตัวละครผู้หญิงนะครับพอเราท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆครับเขาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของคลาสสายอาชีพต่างๆครับให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกนะครับแล้วพอเราท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆอีกครับเขาเนี่ยก็จะทำการปลดล็อกครับสมาชิกภายในทีมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการกดจิ้มสู้บอสอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับมันจะมีตารางเป็นทีมอยู่นะครับซึ่งแน่นอนแหละท่านผู้ชมถ้าหากเราเนี่ยรวมตัวหลักด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับสมาชิกภายในทีมเนี่ยทีมของเราเนี่ยจะสามารถติดตั้งตัวละครครับได้ถึง4ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละท่านผู้ชมครับวิธีการอัปเกรดนะครับเนี่ยหรือว่าในการเพิ่มความสามารถครับตัวละครหลักแล้วก็รวมไปถึงครับตัวละครภายในทีมเนี่ยจะอยู่ในส่วนของระบบฟังก์ชันครับของตัวละครหมดเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการครับเพิ่มเกรดคุณภาพนะครับของอุปกรณ์เห็นไหมตอนแรกเนี่ยมันมีอยู่2ขีดนะครับตอนนี้เนี่ยมันเพิ่มเป็น3ขีดแล้วนะครับส่วนนี้ล่ะท่านผู้ชมเป็นในเรื่องของค่า status นะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะสามารถอัพแบบ manual เลยก็ได้หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะทำการกดจิ้มคำว่าแนะนำเลยก็ได้นะครับเห็นไหมค่า CP มันก็จะทำการเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเขาเนี่ยก็ยังจะมีในเรื่องของระบบ costume ด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ผมเพิ่งเล่นนะท่านผู้ชมครับก็เลยยังไม่มีนะครับรู้สึกว่าในเรื่องของระบบ costume เนี่ยจะบวกค่า status พิเศษด้วยนั่นเองนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมลองไปดูครับในเรื่องของสมาชิกกันบ้างภายในทีมนะครับก็เหมือนกันเลยท่านผู้ชมครับซึ่งเราเนี่ยสามารถกดติดตั้งอุปกรณ์แบบอัตโนมัติได้เลยนะครับในทางระบบก็จะทำการเลือกอุปกรณ์ที่ดีที่สุดครับมาสวมใส่ให้กับเรานั่นเองนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของตัวละครภายในทีมเนี่ยเขาเนี่ยก็ยังจะมีหมวดหมู่ครับในเรื่องของการอัพระดับเลเวลด้วยนะครับซึ่งมันจะใช้น้ำยาครับเป็นขวดสีม่วงๆนะครับซึ่งในส่วนน้ำยาตัวนี้เนี่ยก็ได้มาจากการผ่านด่านแต่ละชั้นนั่นเองแหละท่านผู้ชมครับก็ให้เราเนี่ยทำการเก็บสะสมครับเจ้าขวดน้ำยาตัวนี้แหละจากนั้นแล้วก็ให้เราเนี่ยมาทำการอัพระดับเลเวลครับให้กับสมาชิกภายในทีมของเรานั่นเองนะครับส่วนนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ skill นะท่านผู้ชมครับก็ซึ่งแน่นอนแหละว่า skill ของแต่ละตัวเนี่ยสามารถติดตั้งได้เพียง4สล็อตเท่านั้นครับก็ให้เราเนี่ยคอยอ่านคุณสมบัตินะท่านผู้ชมครับแล้วก็เลือกเอานะครับเพราะว่าในเรื่องตัวเกมมันมีภาษาไทยนั่นเองเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับเราเนี่ยสามารถกดดูได้ด้วยนะครับอ่ะอย่างเช่นเลยกันแล้วกันนะครับว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันสามารถแยกย่อยเป็นอาชีพอะไรได้บ้างนะครับไอตัวนี้ผมเล่นเป็นนักเวทเนาะเป็นอาชีพหลักนะครับให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มครับคำว่าเปลี่ยนอาชีพนะครับซึ่งมันเนี่ยก็จะมีให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกครับว่าท่านผู้ชมจะเล่นเป็น wizard หรือว่าท่านผู้ชมจะเล่นเป็นเสกเลยก็ได้นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ยังจะมีครับในเรื่องของนะครับตัวอย่าง skill ด้วยให้เราเนี่ยได้ทำการอ่านแต่ว่าเงื่อนไขครับในการเปลี่ยนคลาสเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นครับที่จะต้องมีตัวละครหลักมี job เนี่ยถึงระดับเลเวล50นั่นเองนะครับถึงจะสามารถทำการเปลี่ยนคลาสตรงนี้ได้นั่นเองแหละท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของช่องกระเป๋านะครับซึ่งในส่วนตัวเกมเนี่ยก็จะทำการแจกไอเทมให้กับเราเนี่ยแบบเรื่อยๆนะครับส่วนนี้จะเป็นเมืองหลักนะครับเห็นไหมก็จะมีครับโรงฝึกสัตว์เลี้ยงเนี่ยความจริงแล้วมันกดตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะกดตรงนี้เลยก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับรู้สึกว่าจะมีในเรื่องการไต่หอคอย tower ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นหอคอยอยู่แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำการปลดล็อกนะครับส่วนนี้เป็นบอสโลกนะครับน่าจะแบบว่าไปตีบอสได้นะครับเพื่อเป็นการลุ้นการ์ดบอส MVP นั่นเองนะครับตอนนี้ห้อง costume มีร้านค้านะครับถ้าใครเพิ่งเล่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มคำว่าจดหมายด้วยนะครับเห็นไหมมันก็จะมีเนี่ยเห็นไหมไอเทมต่างๆครับแจกเราแบบโคตรเยอะแบบจัดๆนะครับกดรับหน่อยเลยก็แล้วกันนะครับรับไปอีกโอ้โหเยอะมากท่านผู้ชมครับได้บอสตอมมี่ด้วยเว้ยท่านผู้ชมอ่ะโอเคครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยกดไปที่ในเรื่องของ skill นะครับผมอัพแบบยับๆเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในเรื่องการอัพ skill เนี่ยเขาจะใช้ครับคล้ายๆเป็นหนังสือนะครับเนี่ยเป็น scroll ด้วยนะท่านผู้ชมครับแล้วก็ใช้เงินด้วยนะครับในการอัปเกรดเลื่อนขั้นนั่นเองนะครับอัพแบบยับๆเลยก็แล้วกันแต่ทีนี้ล่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์โอเคครับสวมใส่แล้วเนี่ยอัพระดับเลเวลครับท่านผู้ชมน้ำยาผมพอ อัพรัวๆไปเลยนะครับจะประมาณนี้แหละครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่พออีกครับเราเนี่ยสามารถครับส่งสมาชิกภายในทีมของเราเนี่ยไปสำรวจแบบอัตโนมัติเลยก็ได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับในเรื่องของระบบฟังก์ชันต่างๆเขาจะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกครับคือเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไต่นะครับเนี่ยชั้นเนี่ยไอตัวที่ว่าเป็น field นะครับ world map เนี่ยให้ไปถึงขั้นที่ว่าเขาเนี่ยกำหนดซะก่อนนะครับในเรื่องของระบบฟังก์ชันต่างๆมันก็จะทำการปลดล็อกให้กับเราเนี่ยแบบเรื่อยๆนะครับอันนี้มันก็ยังจะมีครับในเรื่องของการนับระยะเวลาการถอยหลังด้วยนะครับจากว่าเวลาครบก็สามารถเนี่ยกดรับไอเทมได้แบบรัวๆกันเลยทีเดียวซึ่งความจริงแล้วมันเนี่ยก็ยังจะมีครับในเรื่องการเร่งความเร็วด้วยเห็นไหมแต่ว่าอันนี้ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนเห็นไหมถึงจะสามารถกดได้นะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับไอการต่อสู้บอสมันไม่มีในเรื่องของระยะเวลาในเรื่องการ cooldown นะท่านผู้ชมครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยเอาจริงสามารถใช้ macro ได้เว้ยแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากที่จะให้มันเนี่ยต่อสู้แบบอัตโนมัติภายในเกมเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้จำเป็นที่จะต้องเติมเงินนะครับแต่แบบสายฟรีเนี่ยท่านผู้ชมกด macro เลยก็ได้นะครับเกมเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้โกงอะไรถูกต้องไหมเราแค่อยากว่าให้มันผ่านบอสไปได้แบบไวๆนะครับเสร็จทีนี้ครับตรงด้านซ้ายมือเนี่ยอันนี้จะเป็นสถิติครับในเรื่องของการทำ damage ภายในทีมนะครับส่วนตัวด้านล่างจะเป็นหลอดค่า HP และ MP นะครับของภายในทีมของเรานั่นเองนะครับในเรื่องของระบบภายในก็จะประมาณนี้แหละท่านผู้ชมครับก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับในเรื่องการตั้งค่าก็ไม่มีในเรื่องการปรับค่ากราฟิกอะไรนะครับมีในเรื่องของ sound เฉยๆนะครับส่วนตัวด้านบนครับก็จะเป็นหลอดค่า XP หลอด job นะครับเนี่ยก็อย่างที่ว่าผมบอกแหละตีบอสบ่อยๆครับในเรื่องของระดับเลเวลมันจะขึ้นไวนะครับแล้วมันก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถได้รับอุปกรณ์ครับที่มันเนี่ยเป็นเกรดคุณภาพที่ดีได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการกดจิ้มนะท่านผู้ชมครับไปในส่วนของ World Map หน่อยเลยไหมให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูหน่อยเลยก็แล้วกันนะครับว่า map ของเกมนี้เนี่ยมันใหญ่หรือเปล่านะท่านผู้ชมกดจิ้มมาเลยนะครับเนี่ย map เนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้เองเว้ยท่านผู้ชมครับเห็นไหมตอนแรกมันเนี่ยจะเป็นขาวดำครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการไต่ไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยก็จะเริ่มมีสีสันนั่นเองนะครับ map ก็ไม่ได้กว้างอะไรครับเล่นกันได้แบบชิวๆเพลินๆนะครับก็จากที่ว่าผมเล่นมามันยังไม่ได้ติดอะไรนะท่านผู้ชมครับก็เล่นกันได้แบบเรื่อยๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยถึงได้บอกไงว่ามันเนี่ยเหมาะมากสำหรับวัยทำงานหรือว่าใครเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาอยู่จอเวลานานๆนั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้ก็อย่างที่บอกแหละเขาเปิด closed beta นะท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะจนไปถึงวันที่15นี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนแหละถ้าใครเนี่ยช่วงนี้ยังไม่มีเกมไหนเล่นครับในส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการแปะเอาไว้ให้ครับที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอเลยก็แล้วกันนั่นเองครับผม แล้วก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้ และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม